หลายท่านที่มาหม้องนี้เนาะค่ะกราบเรียนว่ามื้อนี้เนาะค่ะถือว่าเอาหัวใจมาร่วมกันค่ะพี่น้องนี่คือหัวใจของคุณพ่อนิสิตของคุณแม่อิงออนของนามจิราพรของน้องเบียร์ชยาภาสินุไพรเนาะค่ะหลายท่านนี่นะจะเห็นน้ำตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยตั้งแต่ใส่กระโปรงแดงแดงเห็นอยู่ตามบ้านนี่แหละค่ะตั้งแต่การลงพื้นที่ติดตามพ่อนิสิตแม่ออนเนาะค่ะไปหาพี่หาน้องในพื้นที่หลายท่านนี่ได้อยู่กับครอบครัวสินุไพรอยู่กับคุณพ่อนิสิตคุณแม่ออนสินุไพรเป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันมาตั้งแต่ก่อนเขาสู่การเมืองเนาะค่ะจนกระทั่งเขาสู่เส้นทางการเมืองแล้วก็อยู่เคียงบ่าเคียงไหลอยู่เป็นกัลยาณมิตรนำกันเนาะค่ะ ซึ่งตอนช่วงที่มีตำแหน่งแล้วก็บ่มีตำแหน่งใดทุกท่านในที่นี้นะคะ คอยอบอุ้มคอยอุ้มชูนะคะจนกระทั่งว่าครูนิสิตสินุไพร ครูประชาบาลกลายเป็นสสนิสิตสินุไพรแล้วก็อยู่อุ้มชูจนครูเอ็มออนสินุไพรได้กลายเป็นสสเอ็มออนสินุไพรแล้วก็พี่น้องก็ยังส่งความรักความเมตตามาหอดน้ำ จิราพรสินุไพรหอดเบียร์ชยาภาสินุไพรนะคะให้ได้เป็นสสรับใส่ทุกท่านและการความรักความเมตตาโดยการอุ้มชู ด้วย พลังของพี่น้องนี่แหละค่ะที่เบิ่งแย่งกันมาเนาะค่ะจนว่าน้ำได้เป็นรัฐมนตรีมื้อนี้เพราะนั้นก็ถือว่าสองมือพี่น้องอยู่ตรงนี้ทุกท่านเป็นผู้ปั่นผู้สร้างครอบครัวสินุไพรเป็นผู้สร้างน้ำจิราพรสินุไพรนะคะเพราะฉะนั้นเวลามื้อนี้เนาะค่ะเป็นมื้อตรุษสงกรานต์เป็นมื้อดีเนาะค่ะเป็นมื้อที่ถือว่าเป็นวันครอบครัวก็เลยเชิญทุกท่านที่เป็นครอบครัวเดียวกันนี่แหละค่ะมา เพื่อที่จะที่จริงนำอยากจะขอพรจากทุกท่านนะคะเพราะว่าทุกท่านนี่ถือเป็นผู้ใหญ่ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลที่คอยให้ความรักความเมตตามาตลอดนะคะการเรียนทุกท่านนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองเนาะค่ะพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเพิ่นเปรียบไว้น่าสนใจค่ะว่า หลังจากที่เฮาชนะการเลือกตั้งมาเนาะค่ะ ได้ตั้งรัฐบาลร่วมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ การ ประเทศที่ตอนนี้ปัญหาที่พอถ้าว่าเปรียบกับตอนปี 2544 คือเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งเนาะค่ะเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบทั่วโลกเพิ่นว่าปี 44 ว่าหนักหนาแล้วถ้าเปรียบก็คือจังบ้านนี่ถือพายุพัดแล้วก็หลังคาเปิดค่ะซ่อมหลังคาใหม่ก็อยู่เขาอยู่ได้แล้วแต่ว่าวิกฤตตอนนี้เนาะค่ะที่รัฐบาลที่พี่น้องประชาชนกำลังพ้ออยู่นี่ เปรียบเบิ่งแล้วมันเป็น ความเสียหายนี่มันอยู่ตรงหม่องฐานรากค่ะหม่องเสาปิดบ้านมันพังค่ะมันอยู่ยากอยู่บ่ได้เนาะค่ะต้องได้รับการ บูรณะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเต็มอย่างหนักหน่วงที่สุดนะคะเพิ่นบอกว่าปี44หนักแล้วปี66นี่ค่ะเป็นรัฐบาลมานี่หนักกว่าเก่าเพราะว่า8-9 ปีที่ผ่านมาหลายอย่างมันสะ สมนะคะพี่น้องต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจนะคะทบด้วยโควิด-19นะคะเฮ็ดให้เศรษฐกิจชะลอตัวทั่วโลกแต่ตอนนี้มันบ่แม่นแต่ในประเทศด้วยบัดค่ะนอกประเทศก็นอกประเทศเนาะค่ะมีปัญหาเรื่องว่าภาษีจากประเทศมหาอำนาจก็เป็นแนวเศรษฐกิจที่มันผันผวนเฮ็ดให้ว่ารัฐบาลนี่ต้องตั้งหลักดีๆพี่น้องก็ต้องตั้งหลักดีๆแต่กราบเรียนเนาะค่ะว่าด้วยทีมงานของพรรคเพื่อไทยที่มีประสบการณ์มาโดนนำเชื่อว่าได้คนมาเฮ็ดงานถูกคนนะคะคือบ่ออกว่าถ้าผู้อื่นเป็นรัฐบาลนี่สิรับมือกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ได้จังไดเนาะค่ะตอนนี้ถือว่าทีมท่านนายกรัฐมนตรีและตัวท่านนายกเองเห็นปัญหามองปัญหาได้ขาดค่ะ สามารถวิเคราะห์สถานการณ์การค้าระหว่างประเทศวิเคราะห์สถานการณ์โลกได้เฉียบขาด พี่น้องก็เห็นเนาะค่ะว่าตอนนี้มีการตั้งทีมงานขึ้นมาเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะมีการประชุมกันทุกมื้อค่ะเรื่องประชุมที่เป็นทางการบ่เป็นทางการพี่น้องมั่นใจว่ารัฐบาลจะเฮ็ดทุกวิธีทางนะคะเพื่อที่พาประเทศไทยผ่านวิกฤตทุกอย่างไปให้ได้แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือต้องขอกำลังใจขอแรงร่วมมือจากทุกท่านเนาะค่ะที่จะซอยกันเนาะค่ะเป็นแรงผลักดันซอยกันเดินหน้าซอยกันประคับประคองซอยกันที่จะ ผลักดันให้ทุกๆอย่างทุกๆนโยบายมันไปข้างหน้าได้รัฐบาลให้เต็มที่ก็ต้องอาศัยเสียงจากพี่น้องอาศัยแรงจากพี่น้องในการขับเคลื่อนเนาะค่ะกับมีปัญหาอุปสรรคหลายอย่างค่ะย้อนว่ารัฐบาลก็ทราบดีว่าพี่น้องก็ทราบดีว่ารัฐบาลที่ตั้งขึ้นเฮาบ่ได้เสียงแบบขาดเนาะค่ะบ่ได้แบบแลนด์สไลด์คือจังในอดีตเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องขอความร่วมมือจากพรรคร่วมทุกพรรคในการทำงานการ เฮ็ดยากปานใดก็ต้องเฮ็ดนะคะพี่น้องเพราะว่าปัญหาพี่น้องนี่มันสะสมมาโดนนะคะการเรียนพี่น้องเนาะค่ะว่าตัวน้ำเองนอกจากจะเป็นรัฐมนตรีฐานะหนึ่งก็คือจะเป็นสสเขตก็ต้องเฮ็ดงานรับใช้พี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดเขต5ก็ต้องอาศัยความรักความเมตตาอาศัยการสนับสนุนจากพี่น้องด้วยกันนะคะในการที่จะเฮ็ดงานนะคะคือเก่าค่ะเป็นลูกสาวลูกหลานของพี่น้องทุกท่านมีหยังประสานหามาได้อยู่ค่ะ ก็บอกตลอดเนาะไปทุกเวทีก็บอกว่าหมองอื่นนี่เป็นรัฐมนตรีแต่ว่าอยู่นี่เป็นลูกสาวลูกหลานของทุกท่านนะคะเป็นน้องน้ำของทุกท่านนะคะแต่กี้ตอนน้อยๆพี่น้องเคยซอยเลี้ยงมาจนใหญ่นะคะตอนนี้ใหญ่มาแล้วค่ะถือว่ามีหยังเอิ้นใส่มีหยังบ่แม่นคนอื่นคนไกลค่ะเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องกับปัญหาความต้องการต่างๆในพื้นที่ประสานได้คือเก่านะคะแม่เอ็มออนก็เป็นกำลังสำคัญในการซอยเบิ่งแยงพื้นที่กับลูกสาวเป็นสสแม่เป็นผู้แทนคือเก่าค่ะเฮ็ดงานซอยกันค่ะเพราะฉะนั้นก็ยินดีเนาะค่ะวันนี้ได้มาพ้อทุกท่านในช่วงวันขึ้นปีใหม่ไทยเป็นมื้อที่ ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากับพี่น้องท่านนี้ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะค่ะได้ผ่านอุปสรรคหลายอย่างมานำกันนะคะซึ่งปัญหาทางการเมืองซึ่งความบ่แน่นอนหลายๆอย่างพี่น้องก็อยู่เคียงข้างอยู่กันจนฮอดมื้อนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็หลังจากนี้มีงานใหญ่ภารกิจใหญ่ที่ต้องเฮ็ดร่วมกันอีกหลายอ อย่างค่ะขออนุญาตนะคะว่าวันนี้เป็นมือสงกรานต์ขออนุญาตมาขอพรจากทุกท่านนำแต่ว่าก่อนที่ขอพรขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องทุกท่านเคารพนับถือค่ะขอให้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องที่มาร่วมงานทุกท่านนะคะประสบแต่ความสุขความเจริญค่ะให้ชีวิตชุ่มเย็นคือจังสายน้ำเนาะค่ะให้พี่น้องเดินทางไปไสขอให้ตลอดปลอดภัยค่ะคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาทุกประการค่ะสาธุ